เป็นผู้ที่มีเทพประทับร่าง จริงหรือเปล่า
คือจะพูดว่าท่านมาประทับถาวรเลยก็คงไม่ได้เพราะว่า
ถามว่า ชั่วคราว
<laughs> มันก็ชั่วคราว
เอาเลย
<laughs> เป็นพาร์ทไทม์
เอาไปกลับครับแหม อาจารย์
ค่ะก็คือว่าเป็นช่วงที่หนูดื้อมากๆแล้วก็ท่านพยายามบีบให้ทำงานจริงๆก็คือเป็นหมอดูช่วยคนท่านก็เลยทยอยลงมาก่อนก็คือเทพผู้ชายพระศิวะเสร็จแล้วก็เป็นพระแม่กาลีหนูก็ยังดื้ออยู่อีกก็มีท่านกฤษณะท่านนะกฤษณะก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นองค์ผู้ชายทั้งนั้นมาเพื่อให้คุณพ่อคุณแม่เห็นความเปลี่ยนแปลงว่าลูกสาวเปลี่ยนไปไม่ใช่ลูกสาวคนเดิม มันเป็นช่วงระยะหนึ่งมันก็เลยเหมือนกับว่ามีเทพเข้ามาเพื่อผลัดเปลี่ยนเพื่อให้เกิดความเชื่อ แบบนั้นมากกว่าไม่ใช่มาแบบอยากมาก็มาอะไรอย่างนี้ไม่ใช่คือจุดเริ่มต้นมันเริ่มตอนนั้นหนูประมาณ15 16 17ประมาณนี้ค่ะแล้วก็เป็นวันเข้าพรรษาคือไปทำบุญมาเรียบร้อยแล้วก็กลับมาแล้วก็หายใจไม่ออก แล้วก็เหมือนมีคนมาเหยียบไหล่แล้วก็ตามันหนักมาก เหยียบไหล่ไม่พอแล้วก็เห็นว่าเป็นผู้ชายมีงูแล้วก็ผู้หญิงอยู่บนเสือแล้วก็ขยับได้ด้วยแล้วก็เข้ามาในจิตหนูแล้วหนูรู้สึกว่าตัวหนูอะถูกผลักออกไปข้างนอก แล้วก็เห็นอะไรที่แบบว่ามันไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิตอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ท่านก็เริ่มพูดออกมาจากปากเนาะว่า กูไม่ใช่ผีนะ เพราะคุณพ่อเอาสร้อยมาใส่จากข้างหลัง ก็เลยเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นตอนที่ท่านจะออกนะคะผ้าสาลีอยู่ตรงปลายนิ้วหนูเริ่มรู้สึกตัวว่าเป็นตัวหนูแล้วหนูเอามือปัด ท่านใช้คำว่ารังเกียจฉันเหรอท่านก็เข้ามาใหม่หนูก็เลยแบบ หลังจากนั้นเริ่มแยกไม่ออกว่าตกลงเป็นผีเป็นเทพหรือเป็นอะไรคือหนูนั่งหลับตาอย่างนี้ใช่ค่ะ
พระองค์เหล่านั้นเข้ามาใน แล้วพอเข้ามาอยู่ในจิตอ่ะ
แล้วคุณพ่อมาอยู่ก็คือหนูเห็นเป็นภาพดำแล้วก็เป็นองค์ผู้หญิงกับองค์ผู้ชายเนี่ยลอยอยู่ตรงหน้าหนูแล้วปากก็ยังพูดอยู่ที่แปลกใจก็คือหนูอ่ะไม่ได้มาสายนี้ตั้งแต่เด็กคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่เคยมีรูปปั้นท่านในบ้านก็คือเป็นครั้งแรกที่เห็นแล้วก็ขยับได้ ก็เลยตกใจ <laughs> ใช่
เห มือนเคยไปไหว้ วัดแขกที่สีลมป่ะฮะ
คุณแม่เคยขอหนูจากวัดแขกแต่คุณแม่ไม่เคยเล่าให้ฟัง ค่ะ
เอาละครับนี่คือที่มาในเชิงรูปธรรมบ้างแล้วนะฮะกี่องค์นะฮะมีพระศิวะ
ก็มีพระศิวะพระแม่กาล
พระแม่กาลี
ี พระแม่ลักษมีพระแม่อุมาพระกฤษณะ
นี่เลยอยู่ที่วัดแขกสีลมหมดเลยที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยนะฮะ
ใช่ <laughs> ใช่ค่ะ
เทพเหล่านั้นมาเพื่อที่จะมาบอกกับหมอปลายว่ายังไง
จริงๆท่านก็ไม่ได้บอกว่าจะให้หนูทำอะไร
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะแต่ว่าที่หนูหนีไปหมดหนูกลัวว่าหนูจะต้องเป็นหมอดู หนูก็เลยหนีไปก่อน
รู้ได้ยังไงก็ท่านไม่ได้บอกว่าจะให้ทำอะไรเนี่ยรู้ได้ยังไงว่าจะต้องเป็นหมอดู
<laughs> ดูหนังมาก <chuckles> ดูหนังมากแล้วคิดว่าเทพลงองค์ลงต้องสั่นต้องแบบปู่เจ้าเข้าแล้วก็ต้องไปหลอกคนอื่นไปดูดวงอะไรอย่างเงี้ยหนูก็กลัวหนูก็หนีไปก่อนหนีไปก่อนแล้วก็พอมันผ่านทุกอย่างผ่านความตายผ่านทุกอย่างมาเสร็จแล้ว
โอ้
มาตกผลึกอะค่ะว่า กล้าถามเถอะว่าตอนนี้มันอยู่ ในกระบวนการไหนของชีวิตแล้วว่าหนูจะอยู่ต่อแล้วหนูจะทำอาชีพอะไรและท่านต้องการให้หนูทำอะไร
หมอปลายบอกไม่เอา ฉันไม่อยากเป็นหมอดูเห็นบอกว่าหนีไปเมืองนอก
ไม่เอาเลย ใช่ค่ะหนีไปอเมริกาแล้วก็ไปออสเตรเลียค่ะทีนี้
ตามไปไหม
ก็ ไม่ตามค่ะแต่อารมณ์แบบให้เห็นผีมากขึ้นแล้วก็ให้รู้ว่าผีเนี่ย แบ่งแยกประเภทยังไง เพราะแต่ก่อนหนูเห็นผีอยู่แล้วแต่หนูแยกประเภทไม่ออก ไปแยกออกตอนอยู่ที่อเมริกาเสร็จแล้วก็กลับมาปุ๊บแล้วก็หนีอีกรอบนึง หนูนิสัยไม่ดีขนาดที่ว่าอ่ะโอเคเราท่านอยากให้ทำสิ่งดีใช่ไหมเรียน Casino Management
ทำไม
Register ไปเลยจะได้เป็นคนละทางไงคะท่านจะได้ไม่เอา
อ๋อ
ค่ะก็เลย
ท่านมาแนวแบบสีขาวเราไปสีเทาเลย
ไปเลยใช่ค่ะ
นอกจากนี้เห็นว่าตอนนี้มาทำธุรกิจแล้วเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะตอนนี้ไปก็ทำยาสีฟันค่ะหนูคนรุ่นใหม่เนาะเวลาที่แบบเจ้าทองมาแปะหน้าแปะปากไปลงสาลิกามันก็กระไรอยู่ก็เลยลองทำกับยาสีฟันดูพกไปไหนได้ใช้ได้ได้ผลคุณไม่ต้องคิดว่าคุณจะไปโดนใครหลอกคุณจะไปโดนของที่มันสกปรกไปเอาน้ำมันอะไรก็ไม่รู้มาทำอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็เชิญพลังจากสิ่งที่มองไม่เห็นแต่เป็นพลังดีพลังบวกเข้ามาช่วยให้คนที่มีปัญหาในเรื่องคำพูดจะพูดกับใครไม่กล้าพูดค่ะ
ทำอะไรครับ เออ เข้าท่าดีในขอดูหน่อยฮะชื่ออะไรครับ
<laughs> ชื่อยาสีฟันณวาจาค่ะ
อ่า
ส่วนผสมหลักๆก็จะมีเกลือหิมาลายัน
อือฮึ
ค่ะแล้วก็มีเกสรดอกบัวหลวงซึ่งเกสรดอกบัวหลวงเนี่ยคนอื่นก็ยังไม่ค่อยทำแต่ปายเนี่ยเลือกตัวนี้เพราะว่าหนึ่งเนี่ยสรรพคุณของเขาเนี่ยช่วยในเรื่องของการฆ่าเชื้อแบคทีเรียสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของกลิ่นปากก็คือว่ายาสีฟันกลิ่นหอมด้วยโดยส่วนตัวนะคะก็คือปกติเนี่ยปายต้องใช้ก็คือเช้ากลางวันเย็น
อ่า อืม หอมมากหอมมาก
แล้วก็กลิ่นหอมใช่ค่ะตอนนี้มีโปรดีๆนะคะก็คือจากราคา1หลอด495บาทตอนนี้ก็คือซื้อ6หลอดค่ะเป็นราคา 1,990 บาทก็ตกประมาณหลอดละ300กว่าบาทแล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะเราแถมเหรียญณสาลิกามหาเศรษฐีค่ะ
ว้าว
นี่ค่ะ เล็กๆพกง่ายค่ะ
นี่แถมไปด้วย
อันนี้แถมไปด้วยใช่ค่ะ
แถมด้วย สองเหรียญเลยนะฮะ
2เหรียญเลยค่ะถ้าท่านผู้ชมสนใจนะคะก็สามารถรับสิทธิพิเศษสำหรับรายการนี้โดยเฉพาะกดดอกจัน 764 ดอกจัน 35 ดอกจัน 10 สี่เหลี่ยมค่ะ แล้วก็กดโทรออก ตรงนั้นก็จะเป็นระบบอัตโนมัติ รบกวนแจ้งชื่อที่อยู่นามสกุล เราก็จะไปส่งให้ถึงบ้าน แล้วก็จ่ายเงินที่หน้าบ้านได้เลยค่ะ
ช่องทางติดต่อถ้ามีคนสนใจอยากจะซื้อ
ค่ะ สามารถติดต่อได้ง่ายๆนะคะ ทางช่องทาง LINE ค่ะ @ ค่ะ NAWAJA10 ค่ะ
ครับโปรอีกครั้งหนึ่ง
จาก 1 หลอด 495
495เกือบ 500
ใช่ค่ะ วันนี้ 6 หลอดค่ะ เหลือแค่ 1,990 บาท ตกแค่หลอดละ 330 กว่าบาท อีกอย่างหนึ่งแถมเหรียญด้วย
แล้วแถมเหรียญด้วย
ใช่ค่ะเพราะว่าเหรียญนี้ไปปลุกเสกเนี่ยไม่ได้มีให้เช่าให้บูชา ยาสีฟันเท่านั้นถึงจะได้เหรียญใช่ค่ะ
จะต้องซื้อยาสีฟันนี้เท่านั้น